สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Nongten Family นะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมากินไก่ KFC กันนะครับ วันนี้เราจะสั่งมาชุดใหญ่เลยนะครับ ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่าคอยรับชมกันได้นะครับ ได้แล้วนะครับ เมนูที่เราสั่งกันวันนี้ เยอะกันเลยนะครับ นี่นะครับเป็นเซ็ตคู่นะครับ มีแก้วน้ำนะครับ2ใบ refill มันบดเปลี่ยนจากเป็นไฟรายมานะครับ วิงแซบ2วิงแซบ2ไก่ป๊อปอีกเท่าไหร่ไม่ได้นับนะครับ ไก่ทอดอีกประมาณ6ชิ้น น่าจะอิ่มหนำสำราญกันน่าดูเลยนะครับ ไปกินกันเลยดีกว่าครับนี่ผมจะมาแชร์ทริคในการกดน้ำให้คุ้มนะครับ น้ำแข็งเราน้อยๆพอนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำมีปริมาณที่เยอะนะครับ เราจะได้คุ้มกับเราและเดินมาตักหลายๆรอบที่กดซอส KFC ให้คุ้มนะครับ แค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับมาจะรีวิวไก่ KFC ที่เราสั่งมานะครับ มีหลายตัวอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เนาะ นี่ผมหักเป็นส่วนปีกแต่ผมหักออกมาแล้ว ผมล้างมือแล้วนะครับ ใช้มือได้ รสชาติอร่อยมากนะครับ แค่หนังกัดไปคำแรก เราจุ่มซอสเลยครับ นี่นะครับห้อยร้อน อร่อยมากนะครับ ไก่นุ่ม แถมยังกรอบ ของเขาดีจริงๆครับของผู้พัน KFC จุ่มซอสพริกนี่อร่อยเลยครับทุกคน แล้วยิ่งกินที่ร้านยิ่งอร่อยได้กลิ่นความเป็นไก่ทอดมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะไปส่วนต่อไปนะครับ วิงแซ่บนะครับ อร่อย เผ็ด มันได้เลยครับ เจ๋วเลยครับ เดี๋ยวนี้เรากินให้ดูทุกส่วนเลยครับ ต่อไปเป็นมันบดนะครับ ปกติเป็นเฟรนช์ฟรายแต่แค่ผมไม่ชอบกินเฟรนช์ฟรายเลยเปลี่ยนเป็นมันบดนะครับ นี่นะครับมันบด อร่อย ขออนุญาตไปรับประทานก่อนนะครับ เดี๋ยว อีกแป๊บนึงเจอกันครับ นี่เราก็ได้รับประทานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อิ่มหนำสำราญกันเลยนะครับ รสชาติถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ผมจะมา ก็เรียกว่างานตัดเกรดนะครับ ให้ คะแนนกับรสชาติของไก่ในแต่ละชิ้นส่วนนะครับ เริ่มมาอันดับแรกที่ไก่บ๊อบผมให้ประมาณ 7 เต็ม 10 นะครับ เพราะว่า บางที มันอาจจะยังจะมีการเหนียวและแข็งบ้างในบางชิ้น นะครับ ส่วนต่อไปเป็นวิงแซ่บวิงแซ่บผมให้ 10 เต็มเลยนะครับ รสชาติใช้ได้ อร่อยเผ็ด นะครับ น่องไก่ผมให้ 8 เต็ม 10 ครับ รสชาติอร่อยแต่ อาจจะ รสชาติอาจจะเผ็ดไปนิดนึงนะครับ อกไก่ผมให้ประมาณ 7 เหมือนกันครับ เนื่องจากว่าการกัดที่ค่อนข้างยากเนื่องจากชิ้นส่วนไก่ใหญ่เกินไปนะครับ แล้วก็สะโพกผมให้ประมาณ 8 นะครับ รสชาติอร่อยใช้ได้ แต่อาจจะชิ้นเล็กไปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่อง Nongten Family นะครับ ถ้าถึง 100 sub ภายในอาทิตย์นี้ ผมจะพา Family Nongten ไปเที่ยวที่ภูเก็ตกันนะครับ